ใส่งามอยู่ครับผม กำลังพอดี มันดอกไฟ
โอ้หลุดออกจ้า
อุ้ยปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ เห็ดคักมีแต่ตัวใหญ่เลย โอ้โห ครับขนาด นี่ละมีแต่ใส่ทอด บาทเดียว ครับพี่น้องเบ็ดมื้อนี้ก็ นี่นะครับผมมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ เบ็ดมื้อนี้ก็ประมาณ50-60หลังนี่แหละครับพี่น้อง ครับผม เป็นเบ็ดโกงครับพี่น้องขั้นโกงเนี่ยจะหน่อย นี่ก็เริ่มใส่ได้ประมาณ10กว่าหลังนะครับผม ไม้มือนี้ก็ได้ขางคล้องแล้วครับพี่น้อง ทุ่งนามันเริ่มแห้งแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมสิเริ่มใส่เบ็ดแล้วครับผม ครับพี่น้องใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับเหลืออยู่ประมาณ20หลังนี่ครับ มาเบิ่งมันกินแล้วครับผม โอ้ตัวงามอยู่ครับผม งามไหลพอดี ครับ โอ้โอ้ ใส่กำลังโอเคครับ ใส่แหมใส่ปนแสบเลยครับผม นี่ครับใส่กำลังปนตัวเดียวปนอิ่มเลยครับ แถมแรกมาแล้วครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับผม กำลังพอดีใส่เดียวกันกับตัววังหันเลยครับ มาแล้ว นี่ตัวหันน้อยหนึ่ง หมายแล้วใส่ขวดเอ็มลอยครับผม ตัวหนึ่ง ตัวที่สอง รอบนี้ครับผม รอบแรกครับกำลังในย่ามเลยนะครับผม ใส่มาถึงกับประมาณเกือบทุ่มหนึ่งครับผม ใส่เบ็ดแล้วก็ประมาณ2 ทุ่มพอดี ปลามันกินหลายครับปลาไอ้ซิ่วหน่อยมันหลายแห้งครับพี่น้องมินี่ ที่นี่เหยื่อใส่เบ็ดปลาก็บ่ค่อยกินหลายกินแต่ปลาหน่อยหลาย ยามมาบักหลายหลังหนึ่งกำลังเห็นถือ เบ็ด60หลังกำลังได้2ตัวนี่ครับ สิผ่านบ่ครับมื้อนี้พี่น้องนี่ผมว่าก็สิเขานอนอยู่จักหน่อย จักนอนล่ะ มื้อนี้ว่าสิไปหาตกปลาอยู่ มาหลังนี้โอ้ปลาคอน้อยครับถือเบ็ด งามอยู่ดอกครับผม ดินก็ดินแน่แน่ ใส่กำลังพอดี มันหน่อยปานใดหรอกครับ ขวดเรียบร้อย แตกสองมาเลยครับผม โอ้แม่งกันหลายครับพี่น้องเต็มเลย เขาตาเขาดังมาแล้ว โอเคครับพี่น้องขอเก็บปลาเสียงมันดิ่นครับผม ก็สิได้แต่ละเต็มลำบากอยู่เลยครับผม มื้อนี้ เนี่ยครับ ดึงยวมยวมอยู่ ปลาเอียง เว้นโตเลย ใช่แล้วโอ้ ปลาไหลพี่น้อง เอียนครับผมเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> เอ้ยว่ายกเว้นตัวปลา ใส่งามอยู่ครับผม กำลังพอดี อุ้ยปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ เออเห็ดคักแท้ว่าแต่เพิ่นถือเบ็ดเพิ่นหว่านแหเอาอยู่ใกล้ๆตัวนี้ อู้ถือดงมันเลยเนาะ
โอ้ ลงบวกเดียวแหแตกปะอือเลย
ไงอีหลีอุ้ย ว่ามันถือเบ็ดแท้ๆได้เพิ่นหว่านแหเอากลางคืน ถือบวกมันก็คักอยู่แล้วปลามันสิลง ห้วยนี่นี่ มาโฮมกันอยู่หน้าท่อ
บ่แหมาอยู่บ่หลอด
อุ้ยมีแต่ใส่เครื่องโลเลย
ฮะ พี่หลอด
สองตัวโลสองตัวโลกว่านี่ใส่นี่ แหบ่แหบ่
ขีด
วานไปวานมาแน่เดี๋ยววานดีซ้ำวาน
โอ้ สมกับลงทุนยางมาบ่ไกลดอกอยู่คนละหม่องครับพี่น้อง โอ้นี่ก็ได้ นกเขากับหนูทองขาว เออมังปลามองมันพี่น้องเอ้ย เห็ดคักแห้ง ยามมองเออสิเต็มรองโฟมละ
เต็มลังโคกเลย
เอ้ย ขนาดยามรอบเดียวได้นี่ยามสามรอบนี่เกือบเต็มว่ะ
อย่ามันครบเลย
เอ้ยรอบเหนียวอีกแล้วเนาะ ขาวออกโลกอีกแล้วปุ้ย
ไม่เข้าโลกเลย
มึงจะล่ะยกขึ้นมึงจะล่ะ เอ้ย
ยังก็บอกว่าลุงหนองไปว่ายังโบกี่คู่
ล้างง่ายนะ
คักมันเนี่ยแต่ละ
ปลามันลงนี่ไปแล้วเนาะ ปลาลงหวยลงคลองไปแล้วเออนี่สิเมีย
ของลุงน้อง โอ้แย่
ตรงไหนยังที่นี่ แต่ว่า
เอาเบิ่งเป็นจังได๋หวานแฮงขึ้น
นี่โยนลงคนละขาทางนี้นี่
บ่ทันดอกให้เพิ่นหว่านร่องน้ำล่ะคืออยู่หาได้ปลานิลอีก
ตอนนี้
เอา เดี๋ยวลงไปไกลแล้วมันนี่ ปื้อแตกดีครับอุ้ยปลาโดดข้างแห้ง
ปวดอ่ะ
พวดพวด
ใช่ล่ะผมได้บ้าน
อีหยังกันนะ
ปลาใหญ่
อุ้ยกระโดดคักแต่ฝูงปลา เป็นขาวๆอยู่
ปลาใหญ่ไรเป็นดินี่
อุ้ย ขาวอากหลากเลย อาดมันดอกไฟ
โอ้หลุดออกจากแหวอก
นี่ครับ
โอ้
ซื้อเฮสองปากนี่ ปากละ1,500 3,000
ครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆครับพี่น้อง ว่ายามเบ็ดรอบนี้ก็ว่าสิไปนอนครับผม ก็ได้ประมาณ 4-5 แต้มนี่แหละครับผม เบื้องหลังนี่ก็ยังดึงหยวบๆอยู่ โอ้ย โอ้ ขอใส่พอดี ใส่พอประมาณ สิได้แต่ละตัว มื้อนี้บ่ค่อยผ่านมาได้ครับใส่เดียวกันเลยปลาคอก็ได้ ครับ เหยื่อเขียดครับตัวนี้ครับผม ก็มีเหยื่อปูน้ำก็มีครับผมปูบ่ทันได้ถืออยู่ ใส่ปูนาบ่กินเลยมื้อนี้ ใส่พอดีดอกครับผม มันจะรุ่นนี้ ตัวใหญ่ๆมันไปใส่หมดเนาะนี่ นี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับ ใส่นี่ก็ถือว่าโอเคครับผม อันใด นี่ก็5-6ตัวก็ ปนยิ้มไปหลายมืออยู่ดอกครับผม สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆเด้อครับผม นี่ก็แจ้งแล้วครับผมก็สิออกมาหายามเบ็ดครับพี่น้อง ก่อนสิไปยามเบ็ดก็มาชมบรรยากาศสวยๆงามๆยามเช้าๆครับผม นี่หยังปลาค่อบ่นะ อู้คือตัวใหญ่แท้ล่ะ โอ้ยปลาก็ได้ครับใส่กำลัง โอ้ยพอขอบพี่น้อง <laughs> เสานี่ โอ้ย ผ่านเลย เอาตากแดดเอาเมื่อละมื้อนี้บ่ได้ปลาปานใดครับพี่น้องแต่เช้ามา <laughs> บ่มีปลามากินเบ็ดเลย น้ำมันลงหลายครับแต่ก่อนเป็นทะเลเดี๋ยวนี้เขาจะกำลัง สูบน้ำออกจากนาเขาจะหว่านข้าวกันแล้ว แต่อาจจะเป็นคลิปปักเบ็ดคลิปสุดท้ายแล้วครับต่อไปก็จะได้หว่านแหแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวนี้บัดนี้ หว่านแหกับตกปลาล่ะ ดักหนูนำ <laughs> ข้อหน่อยครับ โอ้มื้อนี้ได้ตัวน้อยตอนเช้า บ่ผ่านเลย นี่แหละครับพี่น้องหม้องนอนเมืองคืนครับผม อากาศก่อนสิแจ้งก็หนาวคักครับ โอเคครับพี่น้องกลับมาเบิ่ง สรุปผลมื้อนี้ครับ ทั้งปลาปักเบ็ดทั้งลงข่ายทั้งหว่านแหแล้วก็ มาเบิ่งปลาชาวบ้านเขามาใส่รอบอยู่แถวๆหม้องผมปักเบ็ดครับผม เขาสิได้หลายปานใดก็ มาติดตามรับชมได้เลยครับผม โอ้เช้านี้จัดหนักเลยเนาะ เอ้ยรอบเดียวเนาะคักแฮงกลางคืนบ่ได้พอโตเนาะ บ่ได้ยามเช้า ครับพี่น้องหัวหน้าใหญ่มาจัดโอ้ใส่งามเลยครับ อุ้ยกองข้อปะเนี่ย นี่ครับเอ้ยตัวนี้งามเลย แจ่มเลยตัวนี้ อุ้ย เมื่อคืนก็ได้หลายอยู่เมื่อคืนก็ได้ โอ้ยรุ่นนี้ก็ผ่านแล้วเนี่ยแจ่มเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ใส่6 ขีด 7 ขีดไปเลยเนี่ยใส่นี่บ่น้อยเด้อเนี่ย ได้นี่จักโตล่ะ ได้ล่างจักโตอย่าบอกนะว่า2โตแต่คือเอาแต่คืน โอ้พออยู่ดอก
นะครับ เบิ้ง
ครับพี่น้องมันเหมือนกันครับ
อืม
นะครับ
จัดหนักเลยรอบนี้เนาะ เออมีตัวงามเลย โอ้ หมากเบ็ดเนี่ยบ่ยอมออกเลยเนาะ
มันลึกเอาออกมาได้
ที่เลิกเลยนะโอ้
ดีไปทันไม่ขาด ครับโอ
โอ้ห้มานอยู่มาบ่ได้ยามเช้าคือว่าโชคดีดอก ผมสิได้แต่ปลาคอกอก <laughs> บ่ว่าเลย
เช้านี้เก็บของเสร็จแล้วจะว่าพากันจะไปยุ่มแหกันจักหน่อยอีกนะครับ
อืมโอเคโอเค แจม เออเจ้านี่ก็ได้หลายครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆกัน ใส่เยอะประมาณโอ้ใส่งามๆล้วนๆเลย
พอกี่มดเลยเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้แพ้ครับมื้อนี้ผมแพ้ลาบคาบเลยครับ
มาที่พอข้าเลย
อือใส่งามเลยเพิ่น
นี่จะเลยเนี่ยจะจับให้
โอ้มีหยังล่ะเนี่ย ป๊าด เอาจากไหนเนี่ย
ติดรอบมา
ตักรอบเลย
รอบนี่ไหนเนี่ย
นู่นนะคลองนู่นนะ
โอ้เยอะเลยอ่ะมีแต่ตัวใหญ่เลย โอ้โห
เลยที่น่ะ
หมันจริงๆ
สองตัว
โอ้เจ้านี่ก็ได้คักกันเอ้ยปลาขอมีตัวงาม
อันนี้ก็เต็มกระมังนี่
ปลาไหลก็ได้ เออตัวนี้เต็ม
เต็มแล้วนี่ อันนี้เต็มนี่แหละ
ปลานิ่นตัวนี้
ปลา
อืม
ปลานิ่น
นิ่นนะ
เดี๋ยวเปิดรังโฟมเนี่ยเจ้าปลานิลไปต้มกินเนี่ย
เอาไงเปิดไง
เบิ่งแต่ละเปิดรังโฟมออกมามีแต่ปลาล้วนๆพูนเกือบมันเต็มยังวะ
โค้งเดียวเลยน่ะ
เออ หวานเอาคืนน้ำแน่ไอ้หวานเอาได้ปลาบุ้งน้ำแน่บ่
เออ
หวานเรียบร้อย
หลายตัว รู้สี่ห้าตัว
อืม เต็มแหผู้รู้ คักขนาด นี่ล่ะมีแต่ใส่ทอด เออบาทเดียว โอเคครับพี่น้อง ก็ผลงานมื้อนี้แต่ละคนก็ถือว่าหมานคักครับผม ยกเว้นผมครับผมบ่ค่อยได้ปานใด นี่ก็เก็บของครับผมก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับผมพอมีกำลังใจทำคลิปครับ โอเคครับผมขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ